สวัสดีครับเพื่อนๆช่องสาระดี TV นะครับ ดึกๆแบบนี้นะครับ ฝนตก คิดว่าจะไปหาปลาไปปล่อยที่บ่อครับ ที่อ่างเก็บน้ำบ้านหนองกรุงครับ ไปจะได้กี่ตัว ได้กี่ตัวครับ
อืมน่าจะซุนโตครับ
<laughs>
ไปเลย
เด็กชายไป
ไปเลยไปเลยไปเลย
ไป
ไปเลย
ไงกูมีก้อนเอายังให้ลง หาเอาไว้
แม่นไอ้ดำมัน
เอาบักหลาได้ไฟสายใส่
ฮะ
ไม่ได้ไฟสาย เอาถ่ายแล้วเหรอครับ
ไปเลย
นะครับ
วายอันนี้รุด รุดไปไหนอ่ะไปไป
เราอยากเลี้ยงปลาครับ แต่รถยังไม่มาขายสักที
ไปหาเลย
มาจับตามแหล่งน้ำธรรมชาติไปปล่อยครับ
อันนี้
มันจะตกหลุมอยู่นะครับ
เด็กเด็กต่อเด็กไฟเด็กเดินไฟ
อ้วน อ้วน
ได้กี่ตัวครับ
อ้วนด้วยใส่
ของเจ้าของบ่ครับ
ห้องก็แจกครับ
อ้าว
โอ้หลังไฟสายดำคือจาน นั่น จ้างกับปิดไว้
เห็ดเพาะครับ เรามาที่ไหนครับ
อ่างครับ
ครับตอนนี้เราก็ถึง แหล่งน้ำแล้วนะครับ เราจะมาจับปลาไปปล่อยที่
สวน
บ่อที่โคกหนองนาที่สวนนะครับ เพราะรอ รถมาขายพันปลาไม่มาสักที ต้องมาจับเอาไป
เด็กถือไฟค่ะ ตามมาค่ะ
ได้แล้วบอกได้แล้วบอก
พี่โอ๊แล้วก็พี่หนึ่งค่ะ อันนี้เป็นปลาอะไรคะ
ดูครับดูดู
ได้หนึ่งตัวแล้ว ได้เยอะได้แล้วหนึ่งตัว
เดี๋ยวเดี๋ยวให้เช็คดูหน่อยครับ เอาน้ำก่อนวะมะ
เอาน้ำก่อน
เดี๋ยวผมสิย่างลงไปเบิ่งผมว่ามันสิยังอยู่เลิกอยู่ เพราะว่ามัน
มันท่านได้ถึงมา
ครับแต่มันน้ำ
เป็นอ่างเก็บน้ำของหมู่บ้านนะคะ
นี่ตัว
นี่นะครับได้หนึ่งตัวครับปล่อยไว้ครับอุ๊ย
อันนี้
ได้ครับนะ
ปลาอะไรครับนี่
อันนี้พักกับมันเด่นมากกับพักกับเด่นแถวนี้ได้มันสะอาดหมู่แล้ว
ไม่รู้ครับ ตายยังมา
ครับ
ปลานิลน้อยครับ
ปลานิลเราเราจะไปปล่อยนะครับ
สวัสดีวัยรุ่น
<laughs>
มีหนึ่งตัว โอ้ยไปไว้เลย โอ้ยไปมัน
ใจเย็นใจเย็นนะ
ไปแล้ว
นี่พี่หนึ่งค่ะ
ได้อยู่ ครับ
ได้แล้วได้แล้ว
ได้แล้วมาได้กุ้ง
<laughs> เอามานี่
มา มาครับได้กุ้ง
ไป
ไหนขอดูกุ้งหน่อยครับ
เต้นเต้น
มันเต้นออกมือแล้วดิตอนเรา
นะครับ กุ้ง
ไหนกุ้ง
ปล่อยไปซะเนาะเพราะ
จริงเหรอได้กุ้งเหรอไหน
เอา
หายชีวิตมันซะ
ไหนอ่ะขอพี่จะขอดู
ไป
นะ
หน่อยครับ
มันลงนะเอาได้
ครับนะครับ
อ๋ออ๋ออ๋อกุ้งอุ้ย
ละเอาก็เอาลงเลยปล่อยชีวิตเลยครับ
ลงไปไอ้เจ้าดื้อ
ไปแล้วโอ้ยนั่นโดดลงไปแล้ว
อืมกุ้งเต้นกระโดดดึงดึงเลยอ่ะ
<laughs>
นึกว่าปลาตะเล็กได้กุ้ง
เออ เอาตะลุยบอกผมวะ
ปลายังนี่มา
โอ้โหบ้านไปแล้ว
มาปลา
ได้บ่
มาปลายังนี่ ซิวบ่
ทันบ่
บอกครับ โอ้โห
เขาไม่ได้ใส่ละมา
อืมเนี่ยกุ้งเต้นเห็นเพาะ
ไหนไหนไหนเอากุ้งนำเด้อ
ครับแล้วครับเดี๋ยวเขาจับ
เฮ้ยตัวเดียว
เดี๋ยวเดี๋ยวอยู่ใส่
ใต้กุ้งนี่ล่ะเฮาบ่ได้
กลางไปเลยนี่ครับกลางไฟนี่ครับ
นั่นครับนั่นครับนี่เหรอ
เพาะเพาะตามเลยครับ เมื่อยล่ากุ้งตามเลยครับ
จังหวะนี้ครับเห็ดเพาะครับ
โอ้
เออ
เฮ้ยเฮ้ย
นี่
เดี๋ยว
อุ๊ยป่ายังนะ
ตามตามตาม
ไปยังอ่ะ
ตามกุ้งก็หรือจะเอาปลาตัวนี้
ไปยังก็เลือก
เอาปลานี่ครับ
แต่ครับ
ปลานิดหน่อยนี่ครับเพาะ
อันนี้
อืม
ว่ามันปลานิ่นมันปลา
ก็จะบุญ
คุบเลยคุบเลย
ขับของ
ฮะ
ไอจับอยู่ปุ๊บเลย
เราเอาด้วย
ว่าเป็นปลานิ่นปลาขับของน้ำ
เพาะได้ขี้ดิน
โอ้ย
เฮ้ย บ่เอาเว้ยฮอนนะ
ดูอันนี้เอาไหม
อืม
<laughs> ปลาขับของ
อยู่ใส่อ่ะ กุ้งอยู่ใส่อ่ะตัวนี้ โฟกัสกุ้ง
นี่ถ้าผู้ใดเก่งว่าจับปลานิ่นหน่อยนี่ก็ดูนี่ใส่เนี่ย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 
ได้ครับได้
เนี่ยเอาแม่
ขอโชว์ฝีมือดู
มันตัวน้อยนี่เนี่ย
ได้อยู่ใส่
เนี่ย ดู จับก็ดู เนี่ยมันแลนมาทางหน้า
ไว้บ่
ไปไปเห็นว่าข้างหน้านะ
เลยบ่เนี่ย แลนมาทางหน้า
นี่
อืมไปกล้องไปไปไปเออนั่นละไป
ดึงบ่
ได้
กูเห็นวะ
เห็นปะ
อยู่ใส่วะ
วิ่งดีสักตัวว่าห้องมือนี่
เอาอูมันไปไว้เดี๋ยวอู แม่นจ้าไว้มันบ่ได้ไปทางซ้าย
ปลาซิววัวครับหลายๆนะ
นั่นเดียวมะ
อุ้ย
โอ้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 
อุ้ยมุม
กอดชีวิต
อุ้ยมุมนี้
รอดชีวิตเลยวะ
กระดับบ่มะ
อุ้ยมุมมุมมันจะ
กระดับบ่มะ
ที่นี้ เดียว
ได้บ่
ไปยัง ว่าอยากเปียกวะ บ่เปียกไอ้สลัดให้ละเอาคือเอา
บ่บ่เป็นครับบ่ยันมุมดีกว่า
เอาแมงมุมไปเจาะอยู่นี่
เห็นไหมจอย
เอา
เมื่อกี้เห็นอยู่ตรงเข้ามุมไม่ใช่ไหมคะ
พอจะมีแสงสว่างป้องกันตัวเอง
หาย
โลด
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจอยมันมาเอาว่าได้แล้วมันจังวะนี่นี่นี่
บ่เห็น
ไหนครับ
ไปประจำ
สองตัวเลยด้วยนะ
โซโล่เลยครับ
บ่ได้จักโตสองตัว
นี่ค่ะแม่นี่ค่ะ
ไหนลูก
ตรงนี้ค่ะนี่นี่นี่เท้าแม่นี่ค่ะ นั่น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 ใช่ไหมคะ
ตัวนี้บ่
นั่นนะคะเล็กๆหนาปลาอะไรคะ
ไม่ มันมันปลาปลาซิวไม่เอาลูก ปลาสองตัวไม่ได้เลยไม่
ปลาซิวที่เอาอยู่วะ
อุ
เป็นขอหนึ่งซิงเกิลค่ะคุณราชาชัย ปลาซิวต้องร้องเพลงอะไรคะ
ผู้บังดาวนะ
ไม่รู้
หันมาเด้อ
ดำมาตักบ่ได้ เอามึงลองมึงดู
นั่งลงครับ
บัวครับพอจะยืนไม่ครับ
มองน้ำมันท่วมขึ้นมาใหม่แล้วย้อนก็ขึ้นมาอยู่ที่จ้ะ มาหากิน พากันมาหาไต่อยู่แบบนี้บ่
ดาวเริ่มมาเลย
ตอนนี้ที่บนท้องฟ้ามีดาวเยอะมากเลยนะคะ แต่โทรศัพท์อาจจะจับได้ไม่หมด
อืมมองไม่เห็นใช่ไหมครับ
มองไม่เห็นนะคะ
คุณมันจะบ่
แต่ดาวเยอะมากค่ะ อ่างเก็บน้ำบ้านหนองกุง
ไอ้ทางลม
<laughs>
ตัวแรกคือสี
ไปใช้ไม่ต้องจองหรอก
มือกล้องที่เห็นป่าด้วยครับ
เดี๋ยวพี่ย่างไปว่าทั้งคนเด้อแต่ถ้ามันมีหมองเป็นปัญหาดีก็นี่
ดำฉายไปทางนู้น
เอ้ยยังเนี่ย
โอ้โหสุดยอดค่ะวิว
อุ้ยแมงมุม แมงมุม
คนยานแมงมุม
แมงมุม แมงมุมน้ำ
นี่ผมมาลงมายางเลยเพราะว่าน้ำมันตื้นๆนี่ไหมแล้วก็ขึ้นไปนี่นี่ไหม
โอ้จ้าเอาน้ำออกก็น้ำมันไหล
นี่นี่ นี่ตัวหนึ่งเด้อ
เทน้ำออกพวกเรียน
เป็นอย่างที่ไหล มันที่ตายวะ
น้ำมันไหลโพด
อ๋อไม่ใช่นี้
บ่ มันหนักนี่แหล้วเนาะ เอาออกมา
โอ้ยแม่ตะไคร้แม่ดีอ่ะมันคือจ้ะ
แม่นบ่
ไป
ไหนบ้านเนี่ย
โอ้ยห้ามก็บ่ออกหรอก ฮะ
นี่ค่ะคุณแม่ค่ะ อันนี้
มา
อันนี้น้องดัมนะคะ อย่าลืมติดตาม
ดึงให้
นำมา
ดัมชาแนล
ยายยายไปยายไปนี่นี่บ่นี่นี่นี่
เบิ่งบ่
นั่นเดี๋ยวเดี๋ยว นี่ว่านี่ว่าว่านี่
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
เอาไปทางหน้าดักทางหน้าตัวลูก
ต้องต่อให้ซุ่มไอ้หน้าเพิ่นไอ้นี่ก่อน
อืม ได้ค่ะ
เดี๋ยวจะมาแยกดิ้งมานั่นไหม
โอ้หลายตัวอยู่น่ะ เอาส่วนเอาตัวใต้ส่วนเอาตัวใหญ่นะลูก เออรัดนั้น โอ้ไปซ้ำ ได้บ่ เดี๋ยวเดี๋ยว
อาซาบ่ใจห่อนเลยเนาะ
มาเห็นตัวตัวน้อยๆมันเข่าอยู่
นี่นี่นี่มันบ่
ตอบอร่อยเลยนั่น
มันบ่
ไออุมาเที่ยวนั่นไออุเอาตัวเอามือกอบเอาได้เด้ลูก
ฮะ
ใส่ซักแม่ ได้บ่
เนี่ยมึงน้ำมันนี่ดีๆมันมันไล่คือกันกับมันนี่
มามามาเดี๋ยว เดี๋ยวนะ
ปลาซิวจะเอาดิปลาซิวกันจะเอา
นี่ตัวตัวนึงอันนี้อันนี้หนักได้มั้ยกี่วะ
ไปไม่อุไปเอาไม่อุ
เอาเลยจ้ะให้แม่ก่อน
โอ้โอ้โอ้
มันเล่นดูน่ะ
ปลาอะไรเต็มเลยเมื่อกี้
อ๋อต้องเอาส่งขึ้นสูงจังบ่เปียกพับขาส่งขึ้นอีกนะ
เล่เล่เล่ เล่เล่ จอยจอย
พี่จะว่าพอเราอยู่เขาก็ไม่มา
อืมเราต้องอยู่ด้วยความนิ่งเลย
นี่เซ่
เมื่อกี้มาสองตัวเลยนะ นี่ นี่ชานี่
เดี๋ยวเดี๋ยวพอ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 
นี่ทาเต็มเลยนี่ เนี่ยเต็มเลยดู
โอ้ลื่นเข้าสู่สวิงครับ กับครูส่วนตัวเข้ามาบ่
เยอะเลยนะเมื่อกี้เห็นอะ
เขาจะเป็นว่าหมีว่าหมี
มันเอาบ่ทันนี่ เพราะว่าไอ้พูดนั่นแหละครับมา
เราจับเอาไปเลยนะครับ
งุ้มลงไปแล้วนั่นนะ
คนหนึงจับอันอันอันนั้นไว้จับอันนั้นแล้วก็ตั้งหงายขึ้นนะครับ
ตามไอ้ไหนก็ได้ ไปไอ้ก็ได้ กันเดียวพออยู่เนาะ ไปตำไปไหน ไปตำหรือไปสูง
เฮ้ย เฮ้ย
พากันลงมาเรียนอยู่หันหลังตก เพราะคือกล้ามันตกเพราะ มันบ่แม่นยามมื้อเว้นเด้ลูกยามมื้อคืนเด้
เดี๋ยวจะไปด้วย หลักฐานคาตาเลย
บ๊ายบายบ๊ายบายหน่อย
อืม
ยิ้ม
อืม